สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ มากินข้าวต้มกินข้าวต้มตอนเช้ากับไข่เจียว ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวใส่ต้นหอม ไข่เจียวกาแฟน้ำ ก่อนที่สิกินยา ยาผู้เฒ่า ยาผู้เฒ่า ที่ฮิตที่สุด สวัสดีนะคะ ผู้ที่อยู่ทั้งไกลทั้งไกลเด้อผู้อยู่ต่างประเทศนำขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจกับแม่เนียมนะคะ กินมากินข้าวต้มข้าวต้ม ฝนกระตกดีอยู่ค่ะ ได้เฮ็ดนาดีอยู่ กินข้าวต้มค่ะ เช้านี้ข้าวต้มกับ ไข่เจียวใส่ต้นหอม ง่ายๆค่ะ กินง่ายๆ อันนี้เป็นกาแฟดำจ้ะ ใส่น้ำร้อนซื่อๆ วันละแก้ว ขอบคุณแปดร้อยกว่าท่านนะคะ ที่กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมนะคะ ขอบคุณค่ะ ครบพันเบอร์ใดมีรางวัลสิเฮ็ดรางวัลหยังน้อ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อย่าคิดมาก ทำเพื่อความเพลิดเพลินและมีความสุขในตัว และเป็นสิ่งที่เราชอบ คนสูงวัย ดีกว่าอยู่บ้าน แล้วก็ คือบางครั้งมันก็ได้ใช้สมอง มันก็จะไม่ทำให้เราเป็นอัลไซเมอร์นะคะ แล้วก็ดูแลกันซึ่งกันและกันนะคะ แม่เนียมไม่มีเฟซบุ๊กค่ะ ไม่ไม่เล่นเฟซบุ๊กค่ะ มันกินง่ายค่ะข้าวต้ม จะพูดสองภาษานะคะ มีภาษากลางด้วยแล้วก็มีภาษาถิ่นไทยอีสานด้วย เพราะมีบางท่านที่ฟังไม่เข้าใจนะคะ พยายามเรียนรู้นะคะ มันจะได้สนุก เรียนรู้ค่ะ ภาษาอีสานนี่สนุก น่ารัก แม่เนียมเป็นคนขอนแก่นค่ะ น้ำไม่ท่วมค่ะ อยู่บริเวณที่สูงค่ะ ถึงจะมีไร่นาก็น้ำไม่ท่วมค่ะ เช้านี้อากาศดีค่ะ ส่วนมากจะชอบกินข้าวต้มค่ะ มันกินง่ายมันเหมาะกับวัย โอกาสที่จะสำลักข้าวไม่มีนะคะ กินข้าวต้ม ไม่ต้องรีบเวลากินข้าว กินช้าๆตามวัยของเรา มื้อเที่ยง มื้อเย็น บางวันก็เป็น ตำแตงมั่ง ตำมะละกอมั่ง กินกับปลานึ่งมั่ง กินของทอดให้น้อยลงนะคะ เราวัยนี้ เราต้องรักษาสุขภาพจริงๆ ถ้าเราอยากมีอายุยืน ปรับจิตใจให้แจ่มใส เราอยู่กับนี่แหละค่ะ ชมนกชมไม้ใน YouTube ไป ทำให้สมองเราเพลิดเพลิน อย่าไปคิดในเรื่องที่มันเครียดนะคะ อันตรายมากๆในวัยนี้ ปล่อยวางค่ะ เราก็ต้องเอาธรรมะเข้ามา สวดภาวนา เพราะเราวัยนี้เราไม่ได้มีอะไรมากมาย อยู่กับตัวเราให้มาก ดีใจกับทุกๆท่านที่จะได้เงินหมื่นจากรัฐบาลด้วยนะคะ ขอให้ความฝันเป็นจริงทุกๆท่าน สำหรับประชาชนไทย ที่จะได้รับภาษี โดยทั่วหน้ากัน ไม่ชั่วหน้าค่ะ ขอโทษ เฉพาะ สิบสี่ ล้านกว่าคนนะ งวดแรกนะคะ งวดแรก งวดแรก ชุดแรก ไม่ใช่งวดแรก ชุดแรก ไข่ขายดีเป็นอันดับแรกค่ะ ไข่ จะถูกจะแพงไข่มาอันดับหนึ่ง กับข้าวสาร ทุกคนต้องกินข้าวค่ะ ใครขายข้าวเตรียมตัวรวย ข้าวสารกับไข่จะถูกจะแพง ก็ต้องมีไว้กิน น้ำปลาไม่มีไม่เป็นไรค่ะใช้เกลือ เพราะเกลือมันถูก อิ่มแล้วค่ะ กินบ่หมด เหลือนิดหน่อย ตอนเช้าก็ต้องกินค่ะ เพราะว่ากินยาเด้ ถามว่าหิวบ่ ไม่ แต่กาแฟนี่หิวบ่หิวก็ต้องเช้าละแก้ว กินมาตั้งแต่ อายุสิบเก้าปีค่ะ กาแฟเนี่ย จนเดี๋ยวนี้ หกสิบเจ็ดแล้วค่ะ กาแฟดำใส่น้ำร้อน ยิ่งสมัยทำงานนะคะ มีคนเสิร์ฟบริการถึงโต๊ะทำงาน โอ้โห สุดยอด ไปถึงออฟฟิศที่ทำงานนี่ กาแฟกับ ไอ้อะไรก็ ก็ช่างที่เขาจัดเตรียมไว้อะ วางไว้บนโต๊ะทำงานแล้วค่ะ แม่เนี่ยนี่ ไม่พูดดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่ากาแฟเรากินมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปี จนถึงหกสิบเจ็ดปีค่ะ จะสั่งลูกไว้อยู่ว่า ถ้าหมดบุญในโลกมนุษย์นี้แล้ว เวลาทำบุญใส่บาตรให้ใส่กาแฟดำไปด้วย <laughs> อันนี้ไม่ตลกนะ เรื่องจริง ขาดไม่ได้กาแฟดำเนี่ย ต้องชงให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ใส่บาตรไป จะชื่นใจทุกเช้า อันนี้บอกผ่าน YouTube เลยนะ <laughs> อืม อิ่มแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะทุกกำลังใจค่ะ แปดร้อยกว่าท่าน ช่วยๆหน่อยนะคะ ให้มันถึงพัน อยากรู้ว่าวันนั้นมาถึงไม่รู้จะเป็นยังไง นะ ก็คงจะตื่นเต้นเหมือนทุกๆท่านที่ตื่นเต้นนั่นแหละ นะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านแข็งแรง สวัสดีค่ะ